สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานร้อย V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ Ragnarok Landverse Ragnarok NFT Free to Earn สายฟรีเล่นได้สร้างรายได้นะ อันนี้ก็เป็น EP ที่ 94 นะ อันนี้ผมตั้งร้านอยู่นะ ผมก็ค่อนข้างงง อันนี้คนละเหมา Green Light ไปหมดแล้วนะ คือหินดินเล็กเนี่ย ผมขายลูกละ 4,000 ก็ไม่ถูกนะ แต่ผมงงว่าอาทิตย์นี้มีคนมาเหมาแบบนี้4รอบเลยนะ ไม่รู้ว่าเขาเอา Green Light ไว้ทำอะไร จะเอาไว้ตีบวกก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมงงเหมือนกันว่า จะเอาไปทำอะไร ผมว่าผมขาย Green Light เนี่ย ลูกละ 4,000 นะ ตอนแรกผมตั้ง 2,500 เอ้ยเหมาคนเหมา แล้วเหมาเอ้ยผมก็ตั้ง 3,000 3,500 แล้วนี่ผมก็ตั้งไว้ 4,000 นะ Green Light เนี่ย เนี่ยนะ มันทุกอย่างเหลือไฟหินปุ๊บ ยกเว้น Green Light คือเขาเหมาไปหมดนะ ผมก็ตั้งไม่ถูกนะ Green Light เนี่ย ไหนวะผมตั้งเนี่ย ตึ๊ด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  ไม่รู้ ผม เนี่ย Green Light ผมก็ตั้ง 4,000 ก็ไม่ถูกนะ ผมงงว่าคนเหมา Green Light ผมไป งงแฮะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไป ปฏิบัติการจริงๆเนี่ย ตังหมดแล้วนะ เมื่อวานผมไปตีบวกหมดแล้วนะ ตังหมดตูดมากเลยนะ เมื่อวานนะ ตังหมดตูดมากเลยนะ เดี๋ยวผม จริงๆผมตั้งใจจะซื้อไอ้นี่นะ ไอ้ร้านนี้นะ นี่เห็นไหม โอ้โห ผมแสนเลยนะ ผมสืบตลาดก่อน ผมตั้งใจจะซื้อไอ้ร้านนี้มาขายนะ ไอ้นี่มันขายตั๊กแตนหายากกับไอ้นี่นะ เดี๋ยวผมไปดู Green Light ก่อนนะ <laughs> ไปล่า Green Light ก่อนนะ มันเหมาผมไปเยอะมากเลยนะ ผมมีอะไรหรือเปล่า อาทิตย์นี้มีคนมาเหมาแบบนี้สี่รอบคือแบบซื้อหมดซื้อหมด แล้วซื้อแต่ Green Light ด้วยนะ งง มันอาจจะมีอะไรดีๆหรือเปล่า ผมก็ขายไม่ถูกตอนแรกอะ ผมก็ตั้ง 2,500 เหมา100ลูก 120 ลูกหมดอ่ะ ผมก็อีกวันผมก็ตั้ง 3,000 เอาหมดอีกแล้วนะ 100 กว่าลูกนะ แล้วก็ตอนตั้ง 4,000 โอ้ เหมาแบบคุณเอาไปทำอะไรวะ Green Light งงมากกับช้อปปิ้งก่อน เผื่อจะเจออะไรดีๆนะ ช่วงนี้ที่ผมของขาด <laughs> ก็คือผมขาดเพชรนะ เพชรแล้วก็ขนแล้วก็ขาดตั๊กแตนนะ เพชร เพชร อันนี้แหละ เพชร1กะรัตนะ เพราะว่าช่วงนี้เพชรหนึ่งกะรัตผมว่ามันหายากมากเลยนะ คนเปิดไม่ค่อยได้กันแล้วมั้ง เดี๋ยวค่อยมาเหมาร้านนี้นะ ถ้าซื้ออะไรไม่ได้นะ อันดับแรกมีวาร์ปกลับเมืองหรือเปล่า เนี่ย ผมก็ตุนไว้พวกนี้เป็นเสบียงนะอันนี้คือเป็น ที่อันนี้ที่อยู่ในรถเข็นก็อยู่ในรถเข็นนะเห็นไหมว่าช่วงนี้มันขายแต่ green light ออกมันมี quest green light อะไรที่มันใช้ร้อยลูกเหรอหรือผมคิดว่าเขาซื้อไปเก็งกำไรเหรอ เฮ้ยโคก็เยอะอยู่นะโคเลย โคหายากอยู่นะ ขา 14,000 อ่ะเดี๋ยว จริงๆร้านข้างบนมันชอบหรือ GM มาซื้อวะ GM มาช่วยอุดหนุนผมวะมาเห็นผมยากจนนะ ฉันชอบไปซื้อแถวๆนี้นะ หินธาตุส่วนใหญ่จะมีคนมาขายแต่บางทีก็ขายถูกเพราะว่าส่วนใหญ่ผมมาเหมาซื้อจากข้างบนตรงนี้นะ ไอรอน 1,000 ไหม 7,000 หินใหญ่เนี่ยหินตีบวก หินตีเกาะก็เริ่มขาดแล้วนะนี่กินไลท์โอ้โหมี2ลูก ซื้อไป <laughs> มี2เม็ด เฮ้ย1 กะรัต 5,000 หรอ แล้วก่อน ตะขาตะกแตนโอ้โหน่าซื้ออยู่นะ แล้วก็ตังเราก็มีจำกัดเราก็ไม่ได้มีเยอะ อันนี้ก็ตลก ในร้านเขาขาย200นี่ก็มาขายกัน800โอ้โหตายแล้วคนไทย อ่ะดูก่อนแล้วกัน อาจ จะมาเหมาเพชร50 เม็ด50 เม็ดอ๋อ ถ้า100 เม็ดนี่ก็ ถ้า100 เม็ด เม็ดละ 5,000 เพราะพวกผมเหลือ เพชร10 กะรัตเนี่ยแค่ เหลือแค่7 เม็ดเองเพชร10 กะรัตของผมเนี่ย หาซื้อยากอยู่นะเพชร10 กะรัตเนี่ย ไม่เหมือนร้านนี้ดิร้านของผมเนี่ยเหลือ5 เม็ดแต่2 กะรัตมันมีเยอะมากเหมือน2 กะรัตมันมีขายนะ แล้วก็เพชรของบางอย่างที่ตีบวกเนี่ยของบางอย่างที่แบบว่ามันมีร้านขายบางคนแบบ มันจะเยอะมากเลยนะ ไปช้อปปิ้ง ถ้าไม่ได้แล้วก็จะมาซื้อเพชรนั่นแหละ เพราะเพชรรู้สึกมันจะหายากช่วงนี้ ตื้อตื้อตื้อ ไอ้สปอยเห็ดราคาก็ตกแล้วเมื่อก่อนอุ้ยหายากมากตอนนี้สปอยเห็ด คนออกมาขายกันเต็มเลย ถ้าเป็นเซิร์ฟอื่นมันคงล้นแล้วแหละนะแต่เซิร์ฟนี้มันต้องเปิดจากกล่องอย่างเดียวนะ ไปอีสูตรนะอันนี้เราเห็นเรามีตังค์แล้วก็ว้าไปแล้วกันนะ โอ้ค่าใช้จ่ายรอบหนึ่งไม่ถูกนะไป 3,000 ว้าไปนี่เป็นอีก6-7 พันแล้วก็กด บัฟวิงกลับบ้านอีก1,000โอ้โหแพงอยู่นะ อ่ะตามล่า ดินใหญ่ดินเล็ก ตึ๊ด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  จริงตังหมดตูดเลยนะนี่ตังหมดตูด3ตัวเลยเมื่อวานไปตีบวก นี่ก็เหลือแค่ 15,000นะ อันนี้ก็เหลือ 1,900หมดตูดแล้วตังเมื่อวานแบบหมดตูดจริงๆคือไปตีบวก รีออฟครั้งที่2มาโหครั้งหนึ่งก็มันต้องใช้นั่น30 เมตรใช้ อดามเบสซิ่งเนี่ย30 เมตร30 เมตรเนี่ยเราก็ต้องไป อะไรล่ะ เราก็ต้องรวบรวมก็ 30,000 และรวบรวม 30,000 นะถ้าไม่ใช่ ID เดียวกันก็เดลหัก 20% โอ้โหจุกมาก นะ เมื่อวานมีรีออฟครั้งที่1รีออฟที่2ด้วยนะ หมดตูดเลย ถ้ามีหินดินผมซื้อหมดแล้วเนี่ย แต่น่าจะไม่มีแต่บางวันก็มีคนมาขายเยอะมากเลยนะ แต่งงว่าเขาเอาดินไปทำอะไรราคาผมขายก็ไม่ถูกนะ ถ้าไม่มีก็ตามนั้น ไม่มีก็ไม่มี ไม่มีก็เดี๋ยวไปซื้อเพชรเก็บไว้แล้วกัน แต่ผมไม่มั่นใจจะทำไอ้หมวกแคทแฮร์แบร์ใส่เอ้ยแต่ไม่ได้อีกมันต้องหาไป มันใช้ไปกี้บอกว่าไปกี้ เนี่ยโหอะไรครับนี่แบบ มันไม่มีหินดินตอนนี้มันหินดินขาดตลาดนะ ใช่ใช่ มันขาดตลาดล่ะงงอ่ะ ผมต้องนั่งรับซื้อของวะเนี่ยอย่าบอกนะไม่มีร้านหินดินขายเมื่อก่อนมีอาจจะรับซื้อ ลูกละ800 หินดินใหญ่ ไม่มีแฮะ สงสัยไม่มีจริงแหละ เฮ้ย เฮ้ยไม่มี ไม่มี ละไม่มีละ ไม่มีครับวันนี้ไม่มีหินดินขายละ ที่อาจจะช่วงเย็นๆเยอะเลยนะเคยเห็นอันนี้ไม่มีละ เซ็งเลยอันนี้ โอเคก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะวันนี้ไม่มีหินดินขายนะ โอเคค่อยเจอกันใหม่ EP หน้านะเจอกันใหม่ บ๊ายบาย